มาเคลือบผิวหนาๆทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวไหม้จากแสงแดดหรือว่าแพ้แสงแดดมา หรือใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใส หรือว่ามีฝ้าแดดต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้นะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆ และหลังจากทำอะค่ะ ผิวหน้าก็จะเนียนและนุ่มขึ้นมาเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะสำหรับตัวน้ำตาลทรายนะคะเขาจะเป็นเหมือนสครับผิวแบบธรรมชาตินะคะเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวและทำความสะอาดรูขุมขนลดการอักเสบของผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายอยู่หนึ่งช้อนชานะคะรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นเจลว่านหางจระเข้ลงไปนะคะ สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดหรือว่าเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้ค่ะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะ เราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาพูนๆเลยนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยและจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างธรรมชาติด้วยค่ะส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำผึ้งลงไปนะคะสำหรับตัวน้ำผึ้งนะคะเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยและจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราเนียนเรียบลดการอักเสบของผิวลดอาการผิวไหม้จากแสงแดดได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะเติมน้ำผึ้งอยู่ประมาณหนึ่งช้อนชาเลยนะคะประมาณนี้คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะใช้ให้หมดในครั้งเดียวเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะใครที่มีลักษณะผิวไหม้จากแสงแดดนะคะเวลาออกแดดนะคะผิวก็จะรู้สึกว่าแดงแสบร้อนก็สามารถใช้สูตรนี้นะคะมามาร์กบำรุงผิวได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราออกแดดเป็นเวลานานๆหรือว่ามีอาการแสบร้อนที่ใบหน้านะคะก็สามารถใช้สูตรนี้มามาร์กได้เลยนะคะทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็นำตัวเนื้อครีมมาค่ะมามาร์กหนาๆทิ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องลดอาการบวมแดงจากการแพ้แสงแดดมาได้ดีมากๆเลยค่ะมาร์กหนาๆทิ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะเพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ มาร์คเคลือบผิวหนาๆทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะสามารถมาร์คทั้งใบหน้าลำคอหรือว่าหลังมือนะคะถ้ามีอาการแสบร้อนจากแสงแดดนะคะหรือว่าผิวไหม้จากแสงแดดก็ก็สามารถใช้สูตรนี้นะคะมามาร์คบำรุงผิวได้ทันทีเลยค่ะมาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะหลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะถ้าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำหรือว่าฝ้าแดดนะคะแนะนำให้ทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะตัวฝ้ากระก็จะค่อยๆจางและลดลงค่ะและสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ